สวัสดีครับ วันนี้ผมมา สุ่มกล่องนะฮะผม 15 คูปองของ skin RIKTOR กับ QUILLEN นะครับ แต่ว่ามันก็มีกิจกรรม
Okay.
เป็นกิจกรรมวงล้อเนาะ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอันนั้นอะงบไม่พอ เราก็จะมาสุ่มสัก100อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ครับ แอบจิกเงินเมียมาสุ่มกล่อง ROV <laughs> ถ้าผมได้ทำคลิป ต่อไปก็แสดงว่าผมรอดนะ แสดงว่าคลิปนี้ผมรอดนะ โอ้โห เป็นไง สวยงามมากเลยดาบ เดี๋ยวเราจะมาดู rate ของกล่องสุ่มกันนะครับผม นี่เลย อัตราชิ้นส่วนฮีโร่กับ skin 98.5% ว้าว สูงมากเลยนะ <laughs> แต่ให้ทายอ่ะไอ้นี่สูงกว่าเยอะเลย ชิ้นส่วน skin 100% อ่ะ ถ้าสุ่มอ่ะ แต่ก็ไม่มีสองฝั่งไงเขาเขียน GM เขียนมาหลอก โอ้ยนี่ก็เป็นกิจกรรมไฮยาเตะนะแต่ว่าอย่างว่างบไม่มีจริงๆครับ ผมเลยแอบ อะใช้คำว่าแอบอะ แอบเมียมาเติม <laughs> อ่ะ เรามาดู อันนี้เป็นกิจกรรมวงล้อ ของสอง skin สุดเทพของเราดูดิอ๋อแต่ถ้าว่า เรา ได้มันก็มี skin legend มาให้นะ ถ้าใครมีแล้วไม่ต้องเสียดายกลัวจะสุ่มซ้ำนะ แต่ถ้า skin วัดเราเขาจะให้อะไรวะเรามีแล้วอ่ะ โอเคครับตอนนี้ผมก็มีมาแล้ว119คูปองผมเติมไป100แล้วกันจะได้จับผมไม่ได้
Okay.
<laughs> โอ้ย เสี่ยงนะเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเสี่ยง มา ผมจะซื้อให้หมดเลย119คูปองเดี๋ยวผมลองกดก่อนว่าได้กี่กล่อง โอ้โห120โหดร้ายสำหรับเราเหลือเกินอีกแค่คูปองเดียวเติมได้ไหม1คูปอง <laughs> โอเค7กล่องแล้วกัน7กล่องก็เสี่ยวได้แม่ กดได้ไหม อ่ะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะเปิด ได้หรือเปล่า ไปที่คลัง หากล่องอยู่ไหน เปิดเช็คดวงก่อนดีกว่าไหมเนี่ยยังไงดี ปะ จะรออะไร เปิดเลย7กล่องทีเดียว <laughs> ไม่เดี๋ยวเปิดทีละกล่องก่อน2 ครั้ง แล้วเราก็ไปกด นี่กด 5 ทีเดียว มานี่ไงชิ้นส่วน 98.5% ครับชิ้นส่วนครับการดับ เรา ชิ้นส่วนอีกไหม โอ้ นี่ไงฮีโร่กับ skin นะเปิดเช็คดวงก่อนไล่ดวงก็ดี ฮ่ากดไปเลยกดไปเลยจังหวะนี้กดไปเลย โอ้โห เพชรจริงๆ <laughs> เอาละครับผมก็จบไปแล้ว สำหรับเปิดกล่องลุ้น RIKTOR กับ QUILLEN ครับในเซต Star Wars ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับผม แล้วผมจะทำกิจกรรมอื่น ถ้าผมรอดจากกิจกรรมนี้นะ โอเคครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับผม